สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็สั่งประแจบล็อกแบบเป็นชุดมานะครับผมซึ่งราคามันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกแล้วกันผมไม่ขอนับไอ้ตัวชุดที่เป็นร้อยสองร้อยบาทที่เขาขายกันนะฮะเพราะว่าไปดูรีวิวแล้วตัวพวกนั้นมันรู้สึกว่าแตกง่ายนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับกลางนะฮะเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับผมเดี๋ยวผมมาแกะให้เพื่อนๆดูดีกว่านะฮะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับ เปิดมาปุ๊บนะฮะเจอเลยครับจุดแรกกล่องบุบครับกล่องมันบุบ นะฮะจุดแรกเลยนะครับเพราะว่า ขนส่งมาไม่ได้มีอะไรห่อมาเลยครับดูดิฮะมีแต่ฟิล์มใสครอบมาจุดที่สองก็คือการเก็บงานนะฮะของกล่องนะฮะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเยอรมนีจริงหรือเปล่านะฮะก็ว่ากันไปนะครับตามราคานะครับผมเดี๋ยวเปิดดูภายในนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ปั๊บ อ๋อนี่เห็นชัดเจนเลยครับบุบ กล่องบางมากครับบางจริงฮะ นะครับ โอ้โหออกมานะฮะ เขาก็จะบอกว่ามาตรฐานของแท้นะครับผมสินค้าของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบนี้ผมว่าใครๆก็พิมพ์ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าของแท้มากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่ามันก็ไม่มีบอกนะฮะว่าผลิตที่ไหนนะฮะในข้างกล่องแต่ก็คงหนีไม่พ้นประเทศจีนนะฮะก็ถือว่าเป็นงานจีนแล้วกันนะครับผมจะไปเทียบเป็นงานญี่ปุ่นก็คงไม่ได้นะครับผมคราวนี้เรามาดูตัวอุปกรณ์ข้างในนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของอะไรอุปกรณ์เท่าไหร่นะฮะอันนี้นะฮะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเขาเรียกว่าก๊อกแก๊กนะฮะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับผมปรับได้นะฮะซ้ายขวา นะฮะเวลาหมุนนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะครับถือว่าหนักนะฮะหนักหนักเคาะกันดูนะฮะเป็นเหล็กหรือเปล่า น่าจะเป็นเหล็กนะครับเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละครับเขาบอกว่าเป็น ซี อาร์ วี เขาบอกว่ามันจะแข็งนะครับผมตรงนี้ก็ตีโลโก้นะฮะ Euro King ทู นะครับผมถือว่าน่าจะโอเคนะฮะงานก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะงานเหล็กแต่พูดถึงรายละเอียดมันก็อาจจะไม่ค่อยเนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ใช้ไปนานๆจะเป็นยังไงเพราะว่าข้างในเป็นเฟืองนะฮะไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่านะฮะ ถ้าใช้งานหนักๆนะฮะก็คงต้องเป็นตัวนี้แล้วกันเนี่ยฮะผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะเอาที่แบบเท่าเพื่อนๆเห็นนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะผมรู้อยู่ตัวเดียวคือตัวเนี้ยก๊อกแก๊กนะครับผมส่วนตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็รู้ครับตัวนี้คือตัว T นะฮะเราก็มาประกอบกันได้ ใช่ไหมเอ่ย อย่างนี้นะครับ ลงไปนะฮะเป็นตัว T ประแจตัว T นะครับผม แล้วก็ใส่ลูกบล๊อกลงไป อย่างนี้นะครับ เราก็ขันได้นะครับผม ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นข้อต่อนะครับ สมมุติถ้ายาวไม่พอเราก็ต่อให้มันยาวอีก อย่างนี้ฮะ เราก็ขันได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ เป็นข้องอนะครับมันงอได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันงอได้ก็เอาไว้น่าจะใช้ตามซอกตามมุมนะฮะที่ตัวเนี้ยมันเข้าไม่ได้นะฮะอย่างนั้นเราก็ต่อลงไป มันก็เข้าตามมุมโค้งมุมหักศอกนี้ได้นะฮะแล้วก็หมุนนะครับผมการใช้งานน่าจะครบถ้วนนะฮะส่วนตัวนี้นะฮะเราเห็นว่ามันยาวไป เราก็ใส่แบบสั้นได้ นะครับหรือถ้าต้องการสั้นมากกว่านี้ก็เอาตัว ลูกบล็อกนะฮะ แหย่เข้ามาเลยครับ แค่นี้ครับแล้วก็ขันใช้งานได้ครับ รายละเอียดงานก็ถือว่าโอเคนะครับงานถือว่าเนียนเนียนนะฮะเนียนเนียนดีเลยแหละงานข้างในส่วนกล่องเนี่ยบางไปหน่อยแต่งานโอเคงานข้างในนะฮะลูกบล็อกที่เขามีมาให้ก็ตั้งแต่เบอร์สิบนะฮะไปจนถึงเบอร์มีเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไม่มีนะครับยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสองเลยนะครับผมส่วนการใช้งานนี่ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็แกะกล่องมาก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองไปขันรถจักรยานดูดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผมก็คงจะใช้ตัวตัวไหนดีเอ่ยลองสักสองตัวแล้วกันตัวนี้กับตัวนี้แล้วกันนะฮะสั้นดีนะฮะลูกบล็อกเดี๋ยวผมถือไปดีกว่ามันหนักถือไปสักสองเบอร์สิบกับสิบเอ็ดแล้วกันนะฮะไม่น่าจะเกินนี้นะครับนะครับเมื่อกี้ผมเอาเบอร์สิบ สิบเอ็ดมานะฮะมันขันไม่ได้ผมเดินเข้าไปเอาเบอร์สิบสองมานะครับนี่ฮะพอดีเลยฮะเบอร์สิบสองนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นตัวปรับนะฮะเวลาเราใส่เราต้องกดตรงนี้นะครับกดก่อนแล้วก็ใส่ แล้วก็ปล่อยนะฮะ ถ้าเราบิดทางลงข้างข้างล่างนะฮะแล้วก็ลองปรับดูนะฮะถ้าเราบิดอย่างเงี้ย มันหมุนไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะมันฟรีแล้วก็ปรับอีกทางนึงนะครับ นะครับ อันนี้ฟรีขึ้นนะฮะแต่กดลงนี่คือได้นะครับแน่นนะฮะไม่กล้าดันแรงนะฮะ เดี๋ยวพัง กดครับเปลี่ยน ใช้เป็นตัวนี้แทนแล้วกันนะครับ เราจะได้ใช้แรงดันได้นะครับ นี่ฮะออกง่ายเลยครับ อยู่ที่เราเลือกใช้งานนะฮะ อันเนี้ยถ้าขันแน่นๆเนี่ยมาใช้เนี่ยอาจจะพังได้เราก็ใช้เป็น ตัวที่เป็นเหล็กอย่างเดียวนะฮะอย่างเช่นตัว ที ตัวนี้นะฮะก็ขันง่ายนะฮะออกแล้วเวลามันหมุนออกหลวมๆหน่อยนะฮะ เราก็ใช้ตัวเนี้ย ขันนะฮะจะสะดวกค่ะนี่ฮะขันออก นี่ฮะเราไม่ต้องแบบถอดประแจบล็อกออกเนี้ยเราขันออกได้เรื่อยๆเลยนะฮะถือว่าออกแล้วนะครับเนี่ยฮะส่วนเราเข้าคืนแล้วก็ถ้าเราไม่ปรับมันก็จะหมุนไม่ได้นะฮะเสียงนี้คือหมุนไม่ได้นะฮะฟรีแล้วก็ปรับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ถือว่าใช้งานง่ายนะฮะนี่คือการถนอมที่สุดแล้วนะฮะก็คือเวลาเราขันแน่นน่ะเราถึงจะต้องใช้ตัวพวกนี้ขันนะฮะ ส่วนตัวลูกบล็อกเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะฮะเพราะว่าบางทีมันอาจจะแตกได้นะครับตรงนี้นะฮะถ้าเราใช้งานหนักเกินไปนะฮะแต่อันนี้ใช้งานระดับกลางๆอย่างเช่นซ่อมรถจักรยานซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ผมว่าน่าจะใช้ได้นะฮะอย่างรถยนต์อย่างเงี้ยก็ใช้ได้บางจุดนะฮะบางจุดที่เขาแบบย้ำด้วยแบบปืนลมมาอย่างเงี้ยมันก็จะแน่นแน่นแล้วบางทีเราออกไม่ได้นี่ไม่มีวิธีนี่ผมว่าลูกบล็อกนี่อาจจะแตกได้นะครับผม การทดสอบก็ถือว่าในเกณฑ์ที่โอเคนะฮะขันง่าย ผมว่าผมก็อยากจะหาจุดที่มันแข็งๆหมุนนะฮะแต่ไม่รู้จะเอาจุดไหนอีกแล้วนะฮะเพราะว่าผมก็มีแต่จักรยานที่ลองนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้นะฮะผ่านมีตัวเลือกให้เยอะนะฮะสี่ห้าร้อยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับซื้อประแจตัวหนึ่งก็ สามสี่สิบ บาทแล้วหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจนะฮะของเพื่อนๆได้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ